ครับมีคำถามมาอีกแล้วนะครับ <laughs> ว่าคนเราตายแล้วไปไหน <laughs> ตายแล้วไปไหนนะครับ ตอบแบบกำปั้นทุบดินก็บอกว่าตายแล้วก็ไปเกิดนะสิ <laughs> แล้วไปเกิดไหนอ่ะไปเกิดไหนนะครับ ไปเกิดไหน ก็ในทางพุทธศาสนาของเรานะครับ ก็จะพูดไว้ว่าภพภูมิต่างๆ มันมี3ภพภูมินะครับ มี3ภพ ภพภูมิแปลว่าที่อยู่นะครับ3ที่อยู่ ก็จะมีถ้าสูงขึ้นก็เรียกว่าเทวภูมิ หรือว่าเทวภพ มนุษย์เราก็เรียกว่ามนุษย์ภพหรือว่ามนุษย์ภูมิ และต่ำลงไปอีกนะครับ ก็เรียกว่าอบายภูมินะครับ เทวภูมิก็ ท่านเทวดาทั้งหลาย มนุษย์โลกก็คือพวกเราคงไม่สงสัยนะครับ อบายภูมิก็ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยอสุรกายสัตว์นรก พวกนี้แหละครับ เนี่ยเราต้องไปในนี้ บางท่านก็บอกพูดถึงภูมิต่างๆว่า 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ถ้าไล่กันจริงๆนะครับ นับตั้งแต่มนุษย์ลงไปก็ 15 นับตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไปก็ 16 เรียกว่า 31 ภพภูมิ เราไปตรงนี้แหละครับ ไม่มีที่ไปที่อื่นหรอก ไป 31 ที่นี่แหละนะครับ และแต่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหน มนุษย์นี่ถ้าเราทำเขาเปรียบเหมือนการเรียนหนังสือนะครับ มนุษย์นี่ 50 50 50 50 ได้เป็นมนุษย์ เอาอะไรวัด เอาศีลครับ ศีล5วัด คุณสมบัติของการเกิดเป็นมนุษย์คือศีล5นะครับ ถ้าเรารักษาศีล นะครับ ประมาณ 40-50% ของ เวลาที่เราเป็นมนุษย์อยู่เนี่ย คนเราเกิดมากี่ปีไม่รู้อายุต่างกันนะครับ วันวันหนึ่งเนี่ยเราฆ่าสัตว์ไหม เราลักทรัพย์ไหม เราประพฤติผิดในกามไหม เราพูดปดไหม เราดื่มสุรายาเมาหรือเปล่า นี่คือศีลห้า รวมชีวิตของเราแล้วพอเราตายปั๊บมันตัดเกรดออกมาถ้า 50 50 นี่กลับมาเป็นมนุษย์อีกได้ นะครับ แต่ว่าถ้าต่ำกว่ามนุษย์ก็นั่นแหละครับ สัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยอสุรกายสัตว์นรกไปเลย แล้วแต่ใครทำบาปทำบุญ แต่ถ้าสูงขึ้นไปอีก ก็จะขึ้นไปเป็นเทวดา ถ้าบางคนได้เกรด 60 70 รักษาศีลได้บริสุทธิ์ขึ้นไปขึ้นไปก็ไปเป็นเทวดานะครับนั่นแหละที่ไปที่ตรงนั้นแหละครับ <laughs> ไม่ต้องสงสัยนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับ